ตายตายตาย เราเพิ่งไปเยี่ยม ภรรยาของรุ่นพี่ ที่นอนป่วยอยู่ที่บ้าน เมื่อ2 วันที่ผ่านมา พอเมื่อวานนี้ผู้ที่เป็นลูกชาย ส่งข่าวมาบอกเราว่า คุณแม่เสียชีวิตแล้ว เราฟังแล้วก็ได้แต่พูด ปลอบใจไปว่าให้ทำใจ ให้นำความตาย ของคุณแม่มาสอนใจตน อย่าให้การตาย ของคุณแม่เสียเปล่า หลังจากได้รับข่าวการตาย ของภรรยารุ่นพี่แล้ว เราก็รอฟังข่าวรดน้ำศพ และกำหนดการตั้งศพต่อไป เราว่าเราทำได้เท่านี้เอง เท่านี้จริงๆ ก็คนตายแล้วจะให้ทำอะไรได้ มากกว่านี้อีกล่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานี้ ขณะที่เรากำลังพาพระและญาติโยมสวดมนต์อยู่นั้น เรามองแวบไปที่ญาติโยม หลายคนที่มาสวดมนต์ เรามองเห็นญาติธรรมทั้งหมด ในห้องสวดมนต์กำลังช่วยกันพายเรือแข่งเข้าสู่เป้าหมาย คือกำลังช่วยกันพายให้ถึงฝั่ง ก็แปลกใจตัวเอง ว่าเรามองแค่แวบเดียวทำไมคิดไปเสียไกลเสียขนาดนั้น พอพาสวดมนต์เสร็จ ก็ได้เวลานั่งทำสมาธิภาวนา เราได้นำเรื่องญาติธรรมคนหนึ่ง ที่ต้องขึ้นศาลมาพูดให้ข้อคิดไปว่า ทุกปัญหามีทางออก ถ้าหาทางออกไม่ได้ ก็ยังใช้วิธี พาทางตันออกไปจนได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันแค่เหมือนจริงเท่านั้น เราอย่าไปหลง ว่ามันเป็นเรื่องจริง มันเกิดขึ้นแล้วก็จะดับไป มันผ่านมาแล้วก็จะผ่านไป ชีวิตของเราท่านทุกคนนี้ ก็ไม่ต่างจากลิเกละคร ถึงจะแสดงได้เหมือนจริงเพียงไร มันก็ไม่ใช่ความจริงอยู่ดี จงอย่าไปจริงจัง กับชีวิตหรือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะนั่นเรากำลังถูกกิเลสหลอกให้เชื่อ เพื่อให้เราเป็นทุกข์ จงหนักแน่นมั่นคง ในคำสอนของพระพุทธเจ้า จงเฝ้าเตือนสอนตนอยู่เสมอๆ ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น เป็นของโลกไม่ใช่ของเรา หรือของใครๆ เมื่อมันไม่ใช่ของเราแล้ว จะไปยึดมั่นหวงแหน หลงยึดให้ทุกข์ทำไม กายนี้ก็เช่นกันไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงเรือหรือแพที่พาเราข้ามฝั่งเท่านั้น ไม่ใช่เราถึงฝั่งที่หมาย คือพระนิพพานแล้ว ยังจะต้องแบกเรือหรือแพนั้นต่อไปอีก หลังจากหมดเวลา สั่งเลิกภาวนาแล้ว ใจเราก็แอบคิด สงสารญาติธรรม ที่มาสวดมนต์ภาวนา และชาวโลกทั่วๆไปว่า ทุกวันที่ทุกข์กันอยู่นี้ เป็นเพราะยังไม่เข้าใจธรรมอย่างท่องแท้ชัดเจน จึงหลงยึดกายยึดจิต ว่าเป็นเราเป็นของเรา อันความไม่รู้หรือความหลงนี้ ช่างน่ากลัวแท้ แต่ในใจเราลึกๆก็หวังว่า พูดธรรมกรอกหูกันอยู่ทุกวัน คงจะมีสักวันที่สักคนหนึ่งจะเข้าใจ แล้วพาตนออกจากทุกข์ได้ วัดพระธาตุโพธิ์ทอง 25 พฤศจิกายน 68